สวัสดีครับวันนี้นะครับทีมงานของเราก็พาทุกท่านมาอยู่กันที่จังหวัดนนทบุรีนะครับอยู่ที่อำเภอบางบัวทองนะครับตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนหมู่บ้านอุตสาหกรรมแต่เป็นอุตสาหกรรมขนาดเล็กนะครับประกอบพวก อาหารหรือว่าพวกอาหารเสริมอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็น อีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่ใช้ไฟฟ้าค่อนข้างเยอะ นะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็ได้รับโอกาสนะครับจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับให้เข้ามาติดตั้งในส่วนของ ระบบ On Grid นะครับขนาด 20 กิโลวัตต์นะครับวันนี้ทีมงานก็กำลังขึ้นแผงแล้วนะครับเมื่อวานก็ได้ทำการติดตั้งในส่วนของราง นะครับแล้วก็วันนี้ก็เตรียมที่จะ จับยึดติดตั้งในส่วนของแผงนะครับแล้วก็ทาง เดินนะฮะติดตั้งทางเดิน ให้เรียบร้อยทางเดิน walkway ก็เตรียมขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะติดตั้งทางเดินไว้บน สันกระโดงเนี่ยนะครับตรงสันหลังคาตรงนี้เลย นะครับเป็นทางเดินนะครับยาวไปจนถึงในส่วนของ ตัวอาคารนะครับตรงนี้นะครับเราก็ได้ทำในส่วนของบันไดนะครับลงมาจากดาดฟ้าเรียบร้อย นะครับเพื่อที่จะเอาไว้ service นะครับในเวลาที่ต้องการที่จะล้างแผ่นหรือว่า maintenance นะครับดูแลซ่อมแซมต่างๆ นะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่ให้โอกาสทีมงาน เอ็ม เอ เซอร์วิส & โซล่าแซลล์นะครับได้เข้ามาติดตั้ง ครับผมตอนนี้นะครับทีมงานของเราก็ได้ติดตั้งการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ระบบ On Grid นะครับ 20 กิโลวัตต์นะครับลดค่าไฟอยู่ประมาณ 10,000 ถึง 15,000 บาทต่อเดือน นะครับแผงที่เราใช้เป็นแผงยี่ห้อ JA นะครับ ขนาด 540 วัตต์นะครับใช้ทั้งหมด 38 แผ่นนะครับ string ละ 19 แผ่นอนุกรมกันมาเลยนะครับ สำหรับท่านที่จะไปติดตั้งเองนะครับก็ลองดูโวลต์นะคำนวณแรงดัน แล้วก็ดู ทางด้านอินเวอร์เตอร์ว่าครับเขารับแรงดันได้เท่าไหร่นะครับก็อย่าลืมคำนวณตรงนี้นะครับใส่มากเกินไปอินเวอร์เตอร์เขาก็จะมีปัญหาได้ นะครับตรงนี้ที่เราเห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของทางเดินนะครับ walkway ก็คือทำไว้ให้เรียบร้อยสวยงามนะครับแข็งแรงนะฮะเดินนี่ไม่มีกระเพื่อมเลย นะครับแล้วก็อันนี้เป็น วาล์วน้ำก๊อกน้ำนะครับเอาไว้สำหรับล้างแผ่นนะครับในการที่ ใช้งานเป็นนานๆมีฝุ่นมีอะไรเราก็นำสายยางขึ้นมาล้างนะครับล้างช่วงเช้าๆเย็นๆนะครับ นะเรียบร้อยสวยงามนะครับ นี่เลยนะครับและนี่ก็เป็นทางเดิน นะฮะตอนนี้ก็ เสร็จกันที่ประมาณ4 โมงกว่านะฮะช่างกำลังตอกสายกราวอยู่ด้านล่างก็ระบบรันแล้วนะครับใช้งานได้ นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะฮะนี่ก็เป็นทางเดินนะครับเดินย้อนกลับไป นะครับแล้วก็ตรงนู้น นะครับก็จะเป็นในส่วนของ บันไดนะครับบันไดที่เราทำขึ้นไว้ให้กับทางลูกค้านะครับ นะฮะเดินลงนี่เลยนะครับ นะฮะมันขึ้นตรงนี้ไม่ได้นะฮะขึ้นตรงนี้ไปนี่ตรง สันกระโดงตรงนี้นะครับตรงนี้มันไม่มีเหล็กนะครับมันจะไม่แข็งแรงเราก็เลยต้องอ้อมลงมานี่นะครับ นะฮะอ้อมลงมานี่นะครับ งานเรียบร้อยสวยงามนะครับนี่ก็เป็นบันไดนะครับมีราวจับเรียบร้อย นะฮะแบบนี้เลย นะครับ เนี่ยนะฮะเรียบร้อยสวยงามแบบนี้นะครับ แล้วในส่วนของตรงนี้นะครับก็เป็นในส่วนของอินเวอร์เตอร์แล้วก็ตู้ combiner นะครับทางฝั่ง AC แล้วก็ DC เลยนะครับก็รวมอยู่ตู้เดียวกันนะครับอินเวอร์เตอร์ก็ใช้เป็นหัวเว่ยนะครับขนาด 20 กิโลวัตต์ เราก็ติดตั้งใส่รางไวเวย์เรียบร้อยสวยงามนะครับตอกกราวเรียบร้อยนะครับตรงนี้ นะครับจุดกาวละลายหัวเชื่อมสายกราวเรียบร้อยนะครับฉาบปูนกลบเรียบร้อยสวยงามนะครับ นะครับงานเรียบร้อยสวยงามแบบนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับอยากลดค่าไฟนะครับที่สำนักงานโรงงานนะครับโรงสีนะครับหรือว่าบ้านพักอาศัยนะครับร้านค้าร้านกาแฟนะครับก็ทักทายสอบถามเราเข้ามาได้นะครับที่ทีมงาน เอ็ม เอ เซอร์วิส & โซล่าแซลล์ นะครับโทรกันมานะครับที่เบอร์ 081-5968826 ขอบคุณมากครับ หลังจากที่เราติดตั้งไปแล้วนะครับสังเกตดูนะครับไฟที่ผลิตออกมานะครับจะจ่ายให้ตามโหลดนะครับสวยๆเลยนะครับแบบนี้นะครับก็คือจะไม่มีการจ่ายไฟย้อนออกไปนะครับให้กับสายส่งของทางไฟฟ้านะครับเนื่องจากของเราเนี่ยก็จะมีการใส่ CT ใส่ Smart Meter นะครับเพื่อกันไฟย้อนเข้าสายส่งให้เรียบร้อยนะครับเป็นไปตามเงื่อนไขของการขอขนานนะครับอย่างไรนะครับก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม